สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้นำเรียนท่านผู้ชมถึงคำเตือนของกองกำลัง IDF ต่อประชาชนชาวเลบานอนที่อยู่ทางใต้ ให้อพยพออกจากบ้านเรือน โดยส่งคำเตือนเป็นข้อความไปยังโทรศัพท์มือถือ และโทรไปยังบ้านเรือนของชาวเลบานอนที่อยู่ทางตอนใต้ โดยระบุครับว่า ประชาชนในภาคใต้ของเลบานอนและหุบเขาเบกาได้รับข้อความเตือนไม่ให้เข้าใกล้อาคารที่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ใช้เก็บอาวุธ หากคุณอยู่ในอาคารที่มีอาวุธของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ให้หลีกเลี่ยง ไปจนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติม จากนั้นมีรถยนต์ของชาวเลบานอนจำนวนมาก เร่งเก็บกวาดสิ่งของและพาครอบครัวขึ้นรถ มีจุดมุ่งหมายไปที่กรุงเบรุตหรืออย่างน้อยก็ขอให้อยู่เหนือแม่น้ำลิตานีทำให้รถติดหลายสิบกิโลเมตร ซึ่งในวันดังกล่าวหลังจากคำเตือน ก็เริ่มมีการโจมตีทางอากาศอย่างหนัก โดยเริ่มจากการโจมตีทางตอนใต้ของเลบานอน มีการโจมตี แปดสิบ จุดในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง จากนั้น IDF ระบุว่าได้เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่ชื่อ Northern Arrow โจมตีเป้าหมายของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์รวม หนึ่งพันหกร้อย แห่งทางตอนใต้ของเลบานอนและหุบเขาเบกาทางตอนกลางของเลบานอน ซึ่ง IDF อ้างว่าถูกใช้เป็นที่ซ่อนจรวด ขีปนาวุธ เครื่องยิงจรวด และโดรนเอาไว้ ทำให้มีชาวเลบานอนจำนวนอย่างน้อย สี่ร้อยเก้าสิบสอง รายเสียชีวิต และบาดเจ็บอีกราว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ราย ซึ่งคำกล่าวอ้างว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์ใช้บ้านเรือนชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ เพื่อเป็นฐานยิงขีปนาวุธนั้น กองกำลัง IDF ได้โชว์ภาพถ่ายโดยพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวี เสนาธิการกองทัพอิสราเอล ชี้ไปที่ภาพซึ่งแสดงให้เห็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่ตั้งอยู่บนแท่นยิงไฮดรอลิก ในห้องที่บุด้วยอิฐ ซึ่งเขาบอกว่าอยู่ในห้องใต้หลังคาของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านฮูไมอันทาตา ทางตอนใต้ของเลบานอน และกล่าวว่ามันพร้อมที่จะยิงจากช่องเปิดบนหลังคาแล้ว ใต้ห้องใต้หลังคาบนชั้นหนึ่ง มีครอบครัวชาวเลบานอนอาศัยอยู่ โดยทำหน้าที่เป็นโล่มนุษย์ นี่คือภัยคุกคามทันทีและแท้จริงต่อพลเรือนชาวอิสราเอล และเรามีภาระหน้าที่ที่จะต้องกำจัดมันออกไป ฮาเลวีบอกว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นปฏิบัติการรุกเชิงรุกก็ประมาณว่าถ้าให้อิสราเอลรอต่อไปสักวันใดก็วันหนึ่ง ขีปนาวุธเหล่านี้ก็จะถูกยิงถล่มอิสราเอลเข้าสักวันเช่นกัน การโจมตีดังกล่าวจะเป็นโอกาสดีที่อิสราเอลจะกวาดล้างภัยคุกคามในเลบานอน ซึ่งก็มีการยิงถล่มอาคารหลายแห่ง มีภาพคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นครับว่า หลังจากมีการโจมตีทางอากาศถล่มอาคารแห่งหนึ่งก็มีขีปนาวุธถูกยิงออกมาจากอาคารในทันทีและการระเบิดในอาคารอื่นๆก็เป็นลักษณะที่คล้ายๆกันครับ สอดคล้องครับกับนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูได้กล่าวในแถลงการณ์ต่อประชาชนชาวเลบานอนว่าเป็นเวลานานเกินไปแล้วที่เฮซบอลเลาะห์ใช้คุณเป็นโล่มนุษย์พวกเขาวางจรวดไว้ในห้องนั่งเล่นของคุณและขีปนาวุธไว้ในโรงรถของคุณจรวดและขีปนาวุธเหล่านั้น เล็งไปที่เมืองของเราโดยตรงรวมถึงเล็งไปที่พลเมืองของเราโดยตรงนั่นคือคำประกาศกร้าวของอิสราเอลและพวกเขาดูเหมือนจะเตรียมพร้อมรับมือกับขีปนาวุธของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ โดยมีการประกาศให้ประชาชนชาวอิสราเอลอยู่ใกล้หลุมหลบภัยเข้าไว้ซึ่งกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ยิงจรวดมากกว่าสามร้อยห้าสิบลูก เข้าไปยังพื้นที่ภาคเหนือของอิสราเอลเพื่อเป็นการตอบโต้ โดยอิสราเอลประเมินครับว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์มีจรวดและขีปนาวุธประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลูกซึ่งรวมถึงขีปนาวุธนำวิถีและขีปนาวุธพิสัยไกลที่สามารถโจมตีได้ทุกแห่งในอิสราเอล แม้ว่าอิสราเอลจะโจมตีอย่างหนักแต่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ก็สามารถยิงขีปนาวุธเหล่านี้เข้าใส่อิสราเอลได้อย่างน้อยสามร้อยห้าสิบลูกในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมา โดยหลายลูกโจมตีลึกเข้าไปในอิสราเอล ซึ่งการโจมตีทางอากาศดังกล่าวแม้ว่าอิสราเอลจะยังไม่ส่งกำลังข้ามพรมแดนแต่ดูเหมือนว่าการโจมตีทางอากาศอย่างหนักแบบนี้ มันเป็นการกดดันบีบบังคับให้กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ทำอย่างนั้น โดยการโจมตีทางอากาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสามารถสังหารชีคฮุสเซนอันนาเดอร์ผู้บัญชาการภาคสนามของกลุ่มฮามาสถูกกำจัดในเหตุโจมตีบ้านของเขาในมาจายูนตอนใต้ของเลบานอนนอกจากนี้อารีคารากีผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนก็ตกอยู่ในเป้าหมายด้วย รายงานบางรายงานบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ซึ่งหากมีการส่งหน่วยรบของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ข้ามพรมแดนเข้ามายังฝั่งอิสราเอลมันจะสร้างความชอบธรรมให้กับพวกเขาส่งกำลังตีโต้กวาดล้างกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนในทันทีหรือเมื่อคืนนี้นั้นครับ ได้มีการประชุมด้วยทางโทรศัพท์ของคณะรัฐมนตรีอิสราเอลเพื่ออนุมัติกฎหมายจากสถานการณ์พิเศษภายในประเทศ โดยให้อำนาจในการใช้กำลังทหารได้หากเห็นว่าประชาชนกำลังอยู่ในอันตราย โดยกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้มาเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงและอาจขยายออกไปได้อีกซึ่งแอดมินมองครับว่า ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ อาจจะมีการรุกข้ามพรมแดนของกองกำลัง IDF ด้านสถานการณ์ในเลบานอนนั้นครับหลังมีการระเบิดของเพจเจอร์และวิทยุสื่อสารทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายพันคน กระทรวงสาธารณสุขเลบานอนได้ประกาศเลื่อนการผ่าตัดสำหรับคนไข้ที่ยังไม่เข้าขั้นวิกฤตโดยโรงพยาบาลเกือบทุกแห่งในเลบานอนขณะนี้มีคนไข้บนเตียงแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการโจมตีทางอากาศ และมีการระบุผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ร้อยเก้าสิบสอง รายและบาดเจ็บอีกราว ห หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า รายนั้น จากตัวเลขดังกล่าวจะทำให้คนไข้ล้นโรงพยาบาลครับ การแพทย์จะเป็นอัมพาตสถานการณ์แบบนี้ หากเกิดสงครามเต็มรูปเกิดขึ้น เป็นไปไม่ได้ครับ ว่าโรงพยาบาลในเลบานอนจะรองรับจำนวนนักรบเฮซบอลเลาะห์ที่ได้รับบาดเจ็บจากการรบมารักษาได้ ในขณะที่ฟากฝั่งอิสราเอลแม้ว่าจะมีการโจมตีจากทางฟากฝั่งเลบานอน แต่มีรายงานเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับว่า โรงเรียนของพวกเขาก็ยังเปิดได้ตามปกติ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้จะเห็นครับว่า ยิ่งเฮซบอลเลาะห์ข้ามดินแดนมาโจมตีอิสราเอลก็ยิ่งเข้าทางกองกำลัง IDF แล้วพวกเขาจะหันหน้าไปพึ่งใครล่ะ นอกจากลูกพี่อิหร่าน ผู้สนับสนุนหลักของพวกเขา แต่อิหร่านน่ะเหรอครับ พวกเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะทำสงครามเต็มรูป พวกเขาชักธงแดงแล้ว ชักธงแดงอีก แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เนื่องจากเกรงว่าอิหร่านจะเพลี่ยงพล้ำ ไปกับบรรดาสมุนเช่นกัน โดยมาซูด เปเชสเคียน ประธานาธิบดีอิหร่านกล่าวเมื่อวันจันทร์ครับว่า อิสราเอลกำลังแสวงหาสงครามที่กว้างขึ้นในตะวันออกกลาง และวางกับดักเพื่อชักนำอิหร่านเข้าสู่ความขัดแย้งที่กว้างขึ้น อิหร่านไม่อยากเห็นสงครามในฉนวนกาซาและการโจมตีทางอากาศข้ามพรมแดนอิสราเอลกับเลบานอนขยายตัวออกไป พวกเขากำลังลากเราไปยังจุดที่เราไม่อยากไป ไม่มีผู้ชนะในสงคราม เราแค่หลอกตัวเอง ซึ่งดูเหมือนคำพูดของผู้นำอิหร่าน จะสวนทางกับการกระทำที่ผ่านมาหลายปีครับ กับการที่อิหร่านสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธ ที่รายล้อมอิสราเอลทั้งกลุ่มฮูตี กลุ่มฮามาส กลุ่มเฮซบอลเลาะห์และกลุ่มอื่นๆ โดยการส่งอาวุธไปให้พวกเขา ผ่านดินแดนอิรักและซีเรีย และเมื่อพวกเขามีอาวุธที่มากพอ ยกตัวอย่างเช่น การรุกข้ามดินแดนของกลุ่มฮามาสวันที่ เจ็ด ตุลาคมเป็นต้นมา สิ่งนี้มันแสดงให้เห็นครับว่า อิหร่านไม่เคยที่จะเป็นฝ่ายหยุดสงคราม ตรงกันข้ามก็คือจากเหตุผลดังกล่าว ก็สามารถพูดได้ครับว่า อิหร่านคือผู้เริ่มต้นต้องการสงครามมาโดยตลอดเช่นกัน จนมาถึงวันนี้ พออิสราเอลตั้งท่าจะเอาจริง โดยการปราบกลุ่มฮามาสจนอยู่หมัด แล้วหันมาเล่นงานกลุ่มเฮซบอลเลาะห์และหากสำเร็จกลุ่มฮูตีและอิหร่านก็จะเป็นรายต่อไป ซึ่งพอเห็นความน่าจะเป็นของหายนะของฝ่ายตน อิหร่านกลับออกมาพูดว่าอิสราเอลต้องการสงคราม มันก็ไม่แฟร์เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ